เสื้อเกิดย่นมันนันนะต้องเปกบเพิ่งเพ่เชื่อเพ่อนะมาหน้านม่บ้านซำหน้ามนีฝนเข้าเที่ยวสุดท้ายเต็มเราครับครักสองทางติดต่อมุนสซ่เสียงพุ้ไทย กรับสวัสดีและสวัสดีทุกคนทุกคนมือในกะมาซอยเข่าปลาหงอีหน้าในบ้านกำลังสำมัอนี้เลยทุกคนได้หกร้อยไปเลได้มือสุดท้ายหกร้อยเท่าเริมมือสุดท้ายเทียวเทียวสุดท้ายเนาะพอดีกินข้าวง่ายนี่แล้วก็หุ่นเท่าเลยพอดีได้หกร้อยไปชอบนุ่มบ่หกสี่สิบไปหกสี่สิบไปเลือกเลือกบ้านดีเลยทุกคนนะ ชมโคนเด๊อโอ้แต่เฮ็นกินเ่าลุงไดาโอตายีมเนี่ยมาเถียมาเถียมาเถียเนาะโอ้เจ้างป้าตะกำลังกาลังเจ้าเพี่ยเหตุนอนเพี่ยักเม่อเ้าุบดอีเฮแกงเฮ็ดบดอี เดี๋ยววันนั้นไปกินน้ำกระเด้ร์ดโดยเพ็ดน้ำข้าวลังเพ็ดนอนทีน้าแม่บ้านนี่กระเซียวแม่บ้านผู้ร้องเก่งเก่งน้องใหม่เด้เชื่อเห็ดบดน้ำข้าวฮาสิก้อนเอาวเขาบอกกาเด้นะพวกนอน มือขนยามือเด็ดได้ยาละบวกก้ายากินเหล้าหมดแล้วบวกกระตุดบวกจะได้มาแต่พุทธพีบวกชมพูมาแต่บ้านน้ำมะกือเน่ยแล้ววะเนื้อของเราเนืออไรอืมอ่านี่นี่นี่ใครได้แต่ย่าล้มได้มือนี้เนาะวันนี้มือก้อนมันล้มแห้งเลย มื่อนี้ใครได้มันยาลมได้เลย z ุ่มไปออกป่ากันยังมาทันมาจากใดจากเบเอาเด็กในบ้านเป็นเฮกิงโหกระเทิร์นกืนได้นั่นได้จมก้นสามนิ้วกระเทิร์นกืนแล้วเฮ้เจ้าหนุ่มปะหงเลย เล้วมันมีพ right> ่อคืนนีละม่บ้านกันด yes ิเท้สุดท้ายมือสุดท้ายบ้านเพาะนะเพราะว่ามาหลายมือละเข้าสองมวยคุณ นึงชุกและหหนึ่งยังต่อยหกหนึ่งสำเ็ดองจากนั้นกระพามาพูละตีพูละตีลเรวเลยส่งผู้เมมาก็ไ่ได้ไม่ถือเลยบัเจ้านะบ่เนาะกินเแล้วก็มามาแ่มบ้านนี่แม่แย่งผู้ลองวา เอาก็ไม like, ่ได้ถือคือกันเอฟเฟอรได้เข้าหลยพอแห้งแล้วสั้นสกินก่อนนั่งนังกินนักินยนี่เนาะเข้าก็ได้ลอยเลยไปตึกไ่ได้แล้วก็เล้วเลยเอาเง็นเจ๊แล้วอยู่กองหลังทั้งแกงน้ำม้ทั้งนอนเพลทั้งนึ่งเข่ารอเมื่อไรลูกสี่ว่าวัน

ทั้งเึ่งเขาทั้งยะแก่งน้ำม่ทั้งเยอะมันนะปางหกอันมาเพศสินห้าชอบขมิปห้าสิบชอบนี้คนร้อยร้อยไปควจะไปนะคนนี้ก็ผักขมิ่นทาันกมีนี่เนาะบ้านเร่งกรุสักคั้คับเดียวจะโตแล้วนะม้นเบิ่ง้ันบิกเขาเขาเขาหายเขาบ้าน บังเอาหนึ่งเข้าช่องมยแล้วกินเข้านี่มดเพลัจะพากันเมือมันนี่ฮ่ยช่งม้อยเลยนึ่งชดอยคันปุ่งเครืองหอมแล้วบ่ Nay, nay, nắng gắp lòng là bạc bong bẹt bóng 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 ก็เลยมีโบว์ตดเราะแซ่บไปีนี่เชิญรไปเปโนนะซิมเระซิมได้ได้บอด้นะได้นั่นแหละันอคนคนีโนตั้งโนเนาะบ่านนี่ก็ไปนองจันทร์เน่ะพอดีเะพอดีตั้โน่อบ่อืมเชออีกก็ได้จะเป่งโนอีกจงหน ขันว่าจะได้น้ำป่าน้ำป่าเชือเื้อเ่กิดเอน้ป่าแล้วเือเกิดยันมันนันะต้อิ่เพิพอนนะต่อย่อด มีอได้บ้าดีได้งอแล้วได้แกงหน่อไม้พร้อมแกงหน่อไม้แล้วก็มาเฟยยับยับเข้าเลยกินได้เออมันหมดแล้วเข้าสองม้ยเลย

นี S <S ่มาหน้า huh. ม่บ้านซ้ำหน้ามุนี่ฝนเข้าเที okay. ่ยวสุดท้ายรอบรอบชุดท้ายเนาะตางเตายอเาส่บ้านนองโขนอ เจ้าผมเสียกระ p h ú กระทันซีนี่ได้มีความไปเล้วเอาหัวหอมเนาสองสองเอาเนี่ยมันหูเน้าคู่มันมเลเจ้าหนักเนาะหนักสี่บาทเลยเข้าเลยส่องทันซีหรือว่าสองฟิสต้อเป่าหนึ่งหน้าบอกรับรับแต่พอจัดเ่าับเละ้เข้ามิตรหน้าไม่ได้หน้าได้มาได้เข้าร้อยได้ร้ยเเได้รยเช่า

ล้มย่าเหว่ามันก็่ารมเหน่เห็คือกขนักับมันจงบ่ลงลุ่มเยวคนีป้าอีเนาะกองตายเชื่อกมิดีอันี้เห็ดได้คนน้จบ่จาวข้าวข้าวกินข้าวเฉชินบกกินเปลอไหมข้าวอยู่นั่นเราม่ได้เปลือข้าวบ้า oh, tháo ra, tháo ra, nước này chỉ có trứng khao, bát này là đấy, con hey. ngay... uh. khao lào rồi tất cả, gà măng khoan, sẽ nay, khao hao để bắn sầu rồi bắn, khao sầu, rồi, nè, มื่อเลืาา่อยแบบเกษียณได้เมื่อแล้วทุกคนแล้วโทรละกินข้าวกินน้ำแล้วก็เอาเข้าเมื่อเทาะอยู่เหลาอยู่เฮิร์มเมื่อนำกันเลยทุกคนนี่ก็คืออยู่หน้าเซ่ภากันเมื่อไรรถถ่ายซีขั้นข้ามือสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายแล้วมื่อน,นี้นะลั <c oughs> งมากขั้นหนึ่ง เมือ่อวินละขั้นหนึ่งยังสองทุกคนสี่ขั้น <c oughs> หม่แล้วขั้นหนึง่ง <c oughs> เออคนเขา้ารถปุ๊กโมคารเออใหม่แล้วทุกคนเที่ยวขั้นสุดท้ายนี่มีแอดพร้อมบาใน <c oughs> ขั้นสุดท้ายเมื่อบ้านตอนนี้กมาฮอดเฮิร์นเลยทุกคนอันนี้แหละเฮิร์นก็เดี๋ยวนะฮอดเหลาเลยใส่ก,ก็ฮอดขั้นหนึ่งใส่ก,ก็ฮอดขั้นหนึ่งย่างสามขั้นท่านได้มาฮอดทุกคนกมาฮอดเฮิร์นเมื่อ้วฮอดเหลาเมาื่อไรสี่ขั้น <c oughs> สี่ขั้นทั้งขั้นบอกกาหนึนพอจะจะหลนเอาประกตูเลยเลึกเลยนี่เจอนะ<ะ>าน่ะเขาเจ้าบุหรี่เขาิเลอน,นั่นนะตัวไม่ได้ทอนะเขาเนวมีท่านได้ทอบุหรีอเน,นี่ยเลย เต็มแล้วเหล่นั้นจะยันเต็มแล้วซึกืะเจไว้เลยนะยันเต็มแล้วเหล่าตัวนี้จังว่าเี่ได้ภุมิสวย Ừ. Đây mà bán Cái có người mà lại con dữ. ทอบอทอว่ะดือว่มากระบอกทุกคนโคกมยังแห้งเลยเนาะแห้งเลยมัยังนี่เบาเบาเลยเข้าก็ได้หกร้อยปายคนส่งไอ้น้องมีแต่คนแห้งทังหมด แห้งเลยยังจะขมมมาแต่เช้านี้มุการเห็ดฮื่นว่ะการเห็ดเหล่ามันอะไรหมดเลยอือเอาขั้นไมเขามาไมกได้แลไรได้ก็เาเดียวไม่เมื่อวันดวงชะาบ่เมื่อไรยนี่เมื่อเลยเขาส่างบานนี่สว่างเมื่อป่าเลย lưu đây phù cả đâu đây sẽ nó hơn ít khăn đừng lau lầu lau Hơ mình lửa lau hơn với hơn khâu thôi bảo đèn Bao lơng này đe sẽเข้า phứ sà. Sẽ. Đắp bao bảo Bao bchôm mới Lâu lâu nhờ con thân nó phụ. Ừ, à lín nấm í. Sì

สำเร็จเรียบร้อยแล้วบ่ยังซ่อมหนึ่งหล่นทุกคนอ่ะพวกเต็มเลาครับคักฮุ่นเซอเฮื่นด้หลักจากเอาเข้าคนเหลาเนเงี้ยแล้วก็หาเนี่ยมาล้างข้อทุกคน เล่าเนี่ยนี่นี่เนี่ยล้างค้อกันีเนี่ยล้าง้อดองยา่ามกินน้ำเผาก็ร้องเพลงเต้นเพลงเช้าอที่ไหัว ซะไปซายอะไนีะไือะมรปยอไปแตาตอนไช้าไปมียอะไรอะไปาชอะไรอรายอะไอะายอะนโอรายอะไอบอไยอลไอาอะอะไอะไาเอะร้ายอายออะเายอรอกไนาอะอราอะอะไรป๋ายรายอะออะไะาออออ้ออาร ขออยู่ดีมีแห้งสุขคูสุขค,คนขอโชคเข้ามาให้ลำเขาโล่ลลยเดอ้อสบายดี